แผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตรอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะทางภูมิศาสตร์อำเภอเลาขวัญโดยทั่วไปเป็นที่ราบสูงและลาดเอียงจากเชิงเขานอกจากนี้ยังมีพื้นที่ราบลุ่มและพื้นที่ลาดชายเขา โดยแต่ละปีจะมีความรุนแรงของน้ำท่วมแตกต่างกันไปตามปริมาณฝนที่ตกตามฤดูกาลและมาจากพายุหรือมรสุมพัดเข้ามาในพื้นที่อำเภอเลาขวัญน้ำท่วมจะมีลักษณะแบบน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังในที่ลุ่มความเสียหายจะเกิดจากระดับน้ำและระยะเวลาของการท่วมขัง อุทกภัยด้านพืชปี 2568 ประกาศภัยเมื่อเดือนตุลาคม 2567 พื้นที่เสียหาย 3,283 ไร่ 1 งานเกษตรกรได้รับความเสียหายจำนวน 610 รายวงเงิน ให้ความช่วยเหลือ 6,318,595 บาทถ้วน รับมือรู้ทันฟื้นฟูตามแนวทาง 453 โมเดล เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นสำนักงานเกษตรอำเภอเลาขวัญจึงได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมภาคการเกษตรตามแนวทาง 453 โมเดลดังนี้ 3 เครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยง 1. แผนที่ความเสี่ยงเพื่อระบุพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเพื่อช่วยวางแผนการเพาะปลูก โดยสำนักงานเกษตรอำเภอเลาขวัญได้ประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อวางแผนการดำเนินงาน จัดเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องสำหรับการจัดทำแผนที่เช่นข้อมูลพื้นที่ประสบภัย การจัดทำ Flood Risk Map แผนที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม 2. ระบบเตือนภัยแจ้งเตือนพยากรณ์อากาศผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ แจ้งเตือนผ่านเสียงตามสายเพื่อเตรียมพร้อมก่อนเกิดเหตุ 3. การมีส่วนร่วมของเกษตรกร ชุมชนเฝ้าระวังติดตามและแจ้งสถานการณ์และวางแผนรับมือร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงใน 5 กลุ่มพืชหลักดังนี้ ข้าว พืชไร่ พืชสวน พืชผัก พืชน้ำมัน โดยนำมาบริหารจัดการความเสี่ยงใน 4 ระยะดังนี้ 1. ระยะลดผลกระทบเป็นการป้องกันความเสียหายล่วงหน้า การดำเนินการ เลือกพันธุ์และเลือกพื้นที่ปลูกที่เหมาะสมหลีกเลี่ยงพื้นที่ลุ่มหรือจุดอับน้ำ บูรณาการร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ 2. ระยะเตรียมพร้อม เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง การดำเนินการ แจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านช่องทางต่างๆ การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน การทำประกันภัยฟาร์มและพืชผลทางการเกษตร 3. ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต การดำเนินการ เร่งระบายน้ำเมื่อน้ำท่วมขังให้รีบระบายน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินสถานการณ์เบื้องต้น 4. ระยะฟื้นฟู ฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเร็วที่สุด การดำเนินการ ซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานซ่อมแซมคันดินคูคลองถนนและระบบชลประทานที่เสียหายให้ใช้งานได้โดยเร็ว สนับสนุนพันธุ์พืชเมล็ดพันธุ์สนับสนุนสารปรับสภาพดินสนับสนุนสารชีวพันธุ์ สำรวจความเสียหายเพื่อช่วยเหลือตามระเบียบ